เอาครับ ก็น่าจะยังเหมือนเดิมครับ ถ้าบัคคาเนียสหวังที่จะไล่ในทีมรับก็ต้องพยายามหยุดเหมือนเดิมครับ ที่จะต้องไม่เสียแต้มนะครับ down ที่ 1ที่เส้น 38 ครับ pitch เอา แล้วก็วิ่งทะลวงแต่ว่าได้แค่หลาเดียวครับ แมทธิว สแตฟฟอร์ดครับ มาดูวันนี้นะครับ ขว้างแบบกระจายบอลดีมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นการ sidearm ให้กับทางโอเดลเบคแฮมจูเนียร์นะครับ คือ เรียกว่าเป็น quarterback ที่ขว้างได้หลากหลาย ก็สมกับที่เขาเป็นอดีต draft รอบแรกนะครับ ในปี 2009 นะครับ
แล้วก็เป็นคนแรกด้วย
แม่ลูกนี้ เปลี่ยนเป้าหมายอ้าวแล้วเอเคอร์ทำได้ใช้ได้ด้วยนะครับ ทำให้เล่น down ที่3เนี่ยง่ายขึ้นมานิดนึงครับ คือแมทธิว สแตฟฟอร์ดเนี่ยสมัยที่อยู่ไลออนส์เนี่ยแกเข้าเล่นในรอบเพลย์ออฟ3ครั้งแพ้รวดเลยนะครับ แต่พอย้ายทีมมาอยู่แรมเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นเกมแรกในอาชีพของเขาที่ชนะในรอบที่ 2 ได้นะครับในการชนะคาร์ดินัลส์
นี่ปั๊มลองนะครับ
คือผมว่าพรสวรรค์การขว้างแกดีมากเลยนะ คือขว้างได้ในหลากหลายรูปแบบเลยครับ ก็ถือว่าแรมส์เนี่ยการที่ไป trade มานี่คุ้มค่าเหมือนกันครับแม้ว่าจะยอมเสียสิทธิ์ draft ไปหลายรอบก็ตาม คราวนี้ down ที่3 3หลาครับขว้างสั้นรับได้เอเคอร์พยายามพลิ้วแล้วก็ได้ด้วยครับขึ้นมาอยู่กลางสนามครับ แม่ตอนแรกคิดว่าจะโดนอัดแต่สุดท้ายแกพลิ้วดีครับ
Quarterback ที่โดน draft ปีเดียวกับสตาฟฟอร์ดก็คือมาร์คซานเชสหายไปไหนตั้งนานแล้วนะครับ
รู้สึกว่าจะไปเป็นทีมงานของบรรดาพวกนักวิเคราะห์อะไรต่างๆด้วยครับ ก็ได้บุกต่อนะครับสำหรับแรมส์ เข้ามาในแดนของทางทีมบัคคาเนียส นี่ถ้าเกิดโดนสักหนึ่ง touchdown แล้วโอ้โห ค่อนข้างจะเป็นงานเหนื่อยงานหนักเลยนะครับ กลางสนามพอดีครับ down ที่1ส่งวิ่งนะครับ เอเกอร์ น่าจะสัก2หลาครับที่ได้มา ยังไงครับซูแกโวยอะไรอีก
จริงๆแล้วชุดของชอนฮักเกอรี่เนี่ยเป็นชุดกรรมการที่โยนธงมากที่สุดอันดับที่ 3 ของ NFL เลยนะครับ
เดี๋ยวดูทางคัพนะครับหมายเลข10 ดาวที่2 8หลา วิ่งเองครับสแตฟฟอร์ดพอรู้ตัวไม่ไหวก็สไลด์ตัวขาดไปน่าจะประมาณสัก 4-5 หลาครับ
ไว้นะครับเป็นคนที่ tackle ไว้ครับ
คือสำหรับทางด้านของสแตฟฟอร์ดเนี่ยเจอกับบัคในรอบ แรกเท่านั้นเองนะครับไม่เคยเจอบัคในรอบที่2มาก่อนเลย6เกมที่เจอกับบัคคาเนียสนี่ในรอบแรกนี่ชนะ4แพ้2นะครับ ส่วนทอมเบรดี้เองเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เนี่ยเวลาเจอแรมส์เนี่ยเบรดี้ไม่เคยชนะแรมส์เลยนะครับแพ้มาทั้ง2หนต่างจากสมัยที่อยู่กับที่ ทีมเพเทรียตนี่ตอนนั้นนี่สามารถเอาชนะ5แพ้แค่1เท่านั้นเอง
นี่ขอเวลานอกก่อนนะครับเพราะว่า play clock จะหมด
เวลาการแข่งขันในครึ่งแรกยังเหลือประมาณสัก5นาทีกว่าๆนะครับ เป็นการขอเวลาครั้งแรกนะครับเวลานอกครั้งแรกของแรมส์
เนี่ยครับเขาก็เริ่มมีการพูดถึงประเด็นว่าเบรดี้อาจจะจบแล้วนะครับในเส้นทางที่
Years old. But there's a little bit of noise out there, and a little bit later on, we're going to show you what we talked to Tom about.
น่าอัศจรรย์ ตอนนี้ข่าวมัน เริ่มกระหึ่มกระพือกันไปทั่วในสหรัฐแล้ว
We have a
นะครับ
panel we'll put up, and what he said the other day I thought was a little interesting, a little mysterious.
แม่แต่ว่าถ้าเบรดี้จะเลิกเล่นในเกมที่เขาพ่ายแพ้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกๆเหมือนกันนะ
Bit of noise about the guys that are likely to finish first and second in the MVP ballot.
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับโดยส่วนตัวก็ผมยังไม่ค่อยได้ให้
How weird is
Of course, Aaron Rodgers on the other side.
ความ สนใจหรือว่าให้
Wither Aaron down the line.
ความน่าเชื่อถือกับข่าวนี้มากสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวต้องรอดู ตอนช่วงจบฤดูกาลจริงๆอีกสักครั้งหนึ่ง ดาวที่3ครับ5หลา ป้องกันใช้ได้ครับคว้ามารับได้ไปดาวที่1ครับ เป็นการคว้าให้กับทางด้านของเบรนตันเป็นด้านของฮิกบี้นะครับปีกในเป็นคนที่เปลี่ยนดาวที่1ได้สำเร็จ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมว่าแนวเนี่ยให้เวลาสแตฟฟอร์ดดีด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับ ก็เลยทำให้อย่างน้อยๆเนี่ยขว้างสั้นๆเนี่ย ได้ผลเลยนะครับ ตอนนี้เข้ามาถึงเส้น39หลาในแดนของบัคส์แล้วครับมีลุ้นทำแต้มแล้วนะครับ ตอนนี้เอาโซนี่มิเชลลงมานะครับ ขว้างรับได้ครับแต่ว่า ยังไม่พอจะได้ดาวที่1ครับ
คือคูเปอร์คัพเองเนี่ยเวลาตอนที่เขาสร้างสถิติปีนี้ทั้ง 3 อย่างขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่แฟร์กับพวกที่แข่งแบบ เกมน้อยกว่านะคือพวกแข่ง 16 เกมเนี่ยแล้วเอาสถิติ 17 เกมมาลบเขาบอกมันควรจะแยกกันไปนี่คือความเห็นคนที่เป็นเจ้าของสถิติขึ้นมาเลยนะเขาบอกว่าเขายกย่องพวกคนที่อยู่ก่อนหน้า
แต่ว่าครับเกมนั้นก็มีการปรับมาตลอดอยู่แล้วนะครับดาวที่2 6หลาขว้างมารับได้ครับให้ OBJ ดาวที่1ต่อครับเพราะดูจาก forward progress น่าจะได้ดาวที่1แล้วครับ คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ย NFL เนี่ย14 เกมด้วยซ้ำไปครับในฤดูกาลปกติแล้วก็ขยับมาเป็น16แล้วก็ฤดูกาลเนี่ยขยับมาเป็น17 เกมเพราะฉะนั้นสถิติต่างๆเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้สนใจว่าจะต้องแบ่งเป็นส่วนๆว่า14 เกมเป็นยังไง16 เกมเป็นยังไง17 เกมเป็นยังไงนะครับเขาก็เหมารวมกันไปเลย
จริงๆแล้วถ้าละเอียดหน่อยก็นับหารไปครับ ลงเล่นกี่เกมก็หารไปมันจะได้เป็นสถิติจริงๆไป
ดาวที่1ครับ10หลา ตอนนี้ข้ามเส้น30ขึ้นมาแล้วนะครับ เวลาเหลือแค่3นาทีกว่าในครึ่งแรก
เอาวีสแนปบอลทันบุดบิดครับ
มองนานครับคราวนี้
ฟัง
แล้วก็ขว้างทิ้งแล้วครับ ก็ขว้างไปในจุดที่มีอย่างทาง OBJ อยู่นะครับ คือถ้าเกิดถึงมาตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะเสียสัก3แต้มยังพอไหวนะครับแต่ถ้าเป็นทัชดาวน์เราก็โอ้โห ลำบากเลยครับที่จะไล่ในครึ่งหลัง
นี่เจเดนรัมซี่เองก็ชื่นชมนะครับว่า OBJ นั้นสุดยอดมากไอ้สิ่งที่มีข้อกล่าวหาจากข้างนอกเนี่ยมันเป็นการเข้าใจผิดกัน และรัมซี่เองก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับรัมซี่กับ
โอ้โห
OBJ นี่ก็พอกันแหละ
แสบพอกัน คือสมัยที่อยู่บราวน์นี่ฤดูกาลนี้แกยังรับทัชดาวน์ไม่ได้เลยแต่มาถึงที่นี่ได้6ทัชดาวน์นะครับ
คือช่วงนี้มันฮันนีมูนอยู่ไงครับมันก็ยังหวานอยู่
ดาวที่2 10หลาครับ ขว้างสกรีน โอ้โหแต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับ โซนี่มิเชลรับปุ๊บนี่ฉากรั่วโดนอัด เดวิสนะครับเป็นคนที่อัดลงไปได้ครับ ก็จะเป็นดาวที่3นะครับ
ปีนี้กลายเป็นว่าลามอนเทเดวิดนั้นไม่ติด Pro Bowl นะครับเป็นชาคิลบาเรตนะครับที่ติด
โอ้แล้วเป็นดาวที่3ถือว่าระยะไกลด้วยครับ15หลา โอ้แล้วเสียงตอนนี้
ไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยินไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
กด การสื่อสารอาจจะมีปัญหา
อาจจะมีปัญหาเขาก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองเลยนะสตาฟเฟิร์ดเรียก play เองครับ
ดาวที่35หลาแต่ประสบการณ์ก็ถืออ้าวขอเวลานอกเลย
ขอเวลานอกดีกว่าครับ
เพราะว่า ถ้าเกิดไปเร่งแล้วก็ผิดพลาดขึ้นมานี่มันเสียหายนะครับเวลานอกยังมีก็ขอเวลานอกไปได้ครับ
คือเพื่อที่จะต้องการให้ขยับหนีห่าง3สกอร์ให้ได้นะครับ
นี่ครับมุมบนของสนามเลมอนเจมส์สเตเดียมนะครับ โอ้โหบุก drive นี้นี่บุกไป6นาทีเศษๆแล้วนะครับถือว่ากินเวลาไปเยอะเลย
เพตันแมนนิงเนี่ยเคยย้ายมาเดนเวอร์แล้วก็ได้แชมป์เดี๋ยวต้องมาดูวอนมิลเลอร์ที่ย้ายออกจากเดนเวอร์จะไปประสบความสำเร็จในบั้นปลายบ้างหรือเปล่านะครับนี่คืออดีต MVP ในรอบชิงนะครับ
ดาวที่34หลาขว้างสั้นๆนะครับ แบบนี้นี่
คือเอาผมว่า เอาระยะ field goal ก็ยังดี
Field goal
คือถ้าได้ first down มันก็เป็นโบนัส แต่อันเนี้ยเหมือนกับว่ากะเอาระยะบวกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
คือเวลา
คือผมว่าชอนแม็กเวย์เนี่ยเขาไม่บ้าบิ่นพยายามมีรายละเอียดด้วยนะครับ
ใช่ครับ คือเนี่ยคือความละเอียดของระบบการโค้ชนะครับ คือต้องคิดว่าควรจะเอาแบบไหนไม่ใช่บู๊ระห่ำหรือว่าเล่นเอามันอย่างเดียวนะครับ คือต้องวางแผนด้วย เพราะตรงเนี้ยได้แค่ field goal เนี่ยก็ กดดันทางเบรดี้พอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เตะระยะถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่ครับ 40 หลายังอยู่ในวิสัยที่จะเตะได้ เพราะวันนี้ลมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ มีลมอ่อนๆ เตะก็เนี่ยครับ3แต้มสบายๆครับ เพราะฉะนั้นนี่เพิ่มมาอีกตอนนี้เท่ากับนำอยู่ 20 แต้มเลยนะครับ
คู่นี้เจอกันมาใน regular season นี่เขาให้ดูสมัยตอนที่แรมนั้นแพ้บัคสมัยนั้นจอห์นลินช์ยังเป็นผู้เล่นเลยนะ จอห์นลินช์เขาบอกเขาเจ็บใจมากอะคือเกือบจะชนะอยู่แล้วเนี่ย ไปโดนทางริกกี้โพรรับตอนที่จะ ท้ายเกมแล้วก็เลยทำให้แรม Greatest on turf ในขณะนั้นนะครับ ชนะบัคไป 11-6
ก็ทั้งสองทีมนี่เวลาเจอกันในรอบที่2ที่ผ่านมาแต่ว่ายาวนานแล้วนะครับ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นคะแนนที่ต่ำทั้งคู่เลย
นี่แหละครับขวัญใจแฟนอาร์เซนอลเลยครับสแตนโครนกี้ซึ่งแฟนอาร์เซนอลบอกว่าเอาตังค์มาทำสนามหมดเลย <laughs> ไม่เอาเงินไปสร้างทีม
<laughs>
แต่ปีนี้เขาก็จ่ายเยอะนะให้กับทางอาร์เซนอล
ไม่ไปซื้อผู้เล่น ครับ ใช่
ก็ถือว่าปีนี้ถ้าเกิดว่าแรมเข้าซูเปอร์โบว์แล้วก็ happy มาก เพราะเขาจ่ายให้กับแรมในชุดนี้นะครับ คิดดูซูเปอร์สตาร์เขามาเพียบเลย
โอ้เลย ใช่แล้วก็มันจะกลายเป็นครั้งที่2ในบริษัท NFL เลยนะที่ พูดง่ายว่าสามารถเล่นซูเปอร์โบว์ในสนามบ้านตัวเองปีที่แล้วนี่เท่ากับว่าทำลายกำแพงไปเรียบร้อยแล้วครับบัคส์เล่นในบ้านตัวเองในซูเปอร์โบว์แล้วชนะด้วย
นี่ยังไม่เห็นตระกูลเกรเซอร์นะครับ
วิ่งย้อนขึ้นมาเอ้า ไม่ดีครับแหมเกือบคิดว่าถ้าเกิดพลิ้วตรงนี้ไปได้น่าจะได้ระยะขึ้นมาอีกสักหน่อย ก็กลายเป็นต้องเล่นอยู่แถวประมาณเส้น15 หลาหน้าบ้านก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ มาดูครับเนี่ยมีเวลาไม่ถึง2วิในการที่จะต้องขว้างบอลนะครับ
อันนี้นานหน่อย
โอ้แต่ว่าวันนี้แอรอนโดนัลด์นี่เข้ามาทักทายเบรดี้หลายหนเลยครับ
โจมตีเข้าไป 21 ได้ 1 ฮิตกับ2 hurry นะครับ
ก็ถือว่าไม่เลวเลยครับ ที่เส้น15หลานะครับดาวที่1เบรดี้เสร็จแล้วครับไม่รอดโดน
อีกแล้ว
sack อยู่ที่หน้าบ้านครับ แต่เบรดี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือสังเกตดูว่าเราแกจะโดน sack เนี่ยแกจะไม่ดิ้นรนไม่ฝืนเลยนะคือ sack ก็ sack ไปไม่เป็นไรไม่เหมือนกับ quarterback บางคนไม่ยอมเสีย sack กลายเป็นเสียหายมากกว่านะครับ
เข้าสู่ 2 minute warning ครับ
ในขณะที่เบรดี้วันนี้เล่นไปในขณะที่ ริมฝีปากโดนอัดจนทำให้ ริมฝีปากแตกเลยครับ